ลัวมันกระเซ็น
แม่กระชอกเทค่อยๆเทเดี๋ยวป้าเบาไฟก่อน เทเลยครับอ่ะอีกครับอีกครับอีกครับอ่ะอีกพอครับปลดพอก่อนลูก
นะ
อ่ะฮะ
เทแล้วบดเอาออกได้ไหม
ไม่ได้เทลงมาก่อน เทนะคะต่อไปเทอะไรนะคะกระเทียมค่ะกดใส่กระเทียมได้ใช่ไหมอ่ะป้าลงกระทะเลยนะ
เออปขอลง
อ่ะกดเทลงไปค่อยๆเทลงไป
เฮ้ย
เห็นไหมมีความกระเด็นนิดหน่อย
มีความกระเด็น
ไม่เป็นไรโอเค
เที่ยวแล้วมันจะปุ๊ไหมอ่ะ
อ่าต่อไปไข่เลยตอกไข่ใส่เลยครับ
เปิดตอกไข่ไม่ได้
เป็นไหมตอกตรงนี้ขอบเนี่ยขอบเนี่ย
เปิดตอกไม่ได้แป้งต้องตอกไม่งั้นไหลแน่นอน
ก็นี่ไงตอก ปั๊บ ปั๊บกดจับก่อน
อ่ะ
อือหือ
แล้วมันก็จะกระเด็นเช่นกัน
ก่อนนะ เดี๋ยวนะครับ ใส่ไข่ไปเลย
ต้องเคี่ยวไหมอ่ะแป้ง
อืม
ต้องเคี่ยวไหม
เดี๋ยวผัดทีเดียวโอ้ยจะไหม้แล้วจ้าทุกคน
จะกระเด็นละจ้า อุ้ยมันปูดปากได้เร็วมาก
อ่ะเริ่มผัดแล้วหอมไหมกระเทียมกับไข่ลูก
อืมอดกลัวมันปูขึ้นมา
กระเทียมกับไข่นะคะ
แป้งเราปิดแก๊สก่อนได้ไหม
ไม่แต่ถ้ามันเนาะมันเนิบนาบเกินไปมันไม่ร้อนมันก็จะทำให้ไข่แบบไม่ค่อยน่ากินลูกป้าว่าไข่ฟองเล็กป้าใส่ไปเลยนะคะเบอร์สี่นะคะของ ซี พี ใส่ไปเลยสามฟองนะคะโปรตีนล้วน้ๆอ่ะกดอยากผัดไหมมาป้าให้ผัดป้าให้ผัด
อุ ย ไม่เอากดกลัวนั้น
ฮะกลัวอะไรไม่ต้องกลัวลูก
ทำไมอ่ะ
กดลองผัดได้เลยครับอ่ะป้าแอนให้ลองผัด
แล้วมันจะไม่อันนั้นใช่ไหม
อ่ะป้าแอนจับให้กดจับอันนี้ อ่ะผัดเลยลูกผัดเลยลูก
กลัว
อ่ะโอเค
กลัวป้าแอน
แม่ช่วยจับก็โอเคแล้วอ่ะต่อไปกดใส่นี่ครับ
นี่เหรอ
ใช่แล้ว
สดแม่เอาก็ขอตัก ขอใช้อันนี้ตักอ่ะ
เทไปเลยได้ไหม เทไปเลยได้ไหมเทไปเลยง่ายกว่า
พอเทไม่ได้
ทำไมปลดเทไม่ได้ปลดปลดเอื้อมแขนลงมา
กลัวมันกระชอก
ป้าช่วยมา
มานี้พอไหม
อ่ะอ่ะอ่ะโรยเลยลูก เดี๋ยวน้ำตาลขออีกหนึ่งหนึ่งช้อนชา ขออีกหนึ่งช้อนชาครับผู้ช่วยของป้า อ่ะโรยลงไปเลยครับ
เดินมี
โอเคครับ
อันไหนต่ออะไรต่อ
โอเคใส่นิดนิดนึง
น้ำปลาต้องหยอดไหม
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลานิดนึงแม่อยู่ทานก่อน
เหรออ่ะ อันนี้ก็ได้ครับลองนี่นิดเดียวอย่าเยอะอ่ะพอครับ
แล้วอะไรต่อผงอันนี้เอาไหม
โอเค ผงอันนี้หนึ่งช้อนอ่ะใส่ไป
หนึ่งเดี๋ยว
โอเคครับอืม ผู้ช่วยของป้าวันนี้จะสำเร็จไหมเนี่ยอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ
เราต้องใส่น้ำไหม
เราก็ต้องฝึกไว้ลูกกระเด็นนิดหน่อยไม่เป็นไร
แล้วมันถ้ามันเข้าตัวบนล่ะ
เอ้าไม่เป็นไรหรอกแต่ป้ามีตัวช่วยว่านหางจระเข้มี
โอ้ยบนไม่เอา
<laughs> วันนี้เมนูอะไรครับโปรดนี่ผัดอะไรลูก
โปรดไม่รู้ผัดไข่หน่อไม้
หน่อไม อ่ะถูกต้องสีเหลืองนั่นคือหน่อไม้แล้วก็ไข่สามฟองใช่ป่ะ
สี่
สามครับนี่เปลือกอยู่นี่ครับ สามไม่ถึงสี่ลูกเพราะหน่อไม้มีน้อยโอเคปลดผัดไปเลยลูกให้มันงวดแบบงวดให้แบบน้ำมันน้อยๆอ่ะแห้งๆมันจะอร่อย
แห้งแล้ว
เดี๋ยวเราต้องใส่เลยนะใบเลยนะลูก
ใบกะเพรา
ไม่ลูกอันนี้เรียกอะไรโหระ
โหระพา
โหระพาจ้าทุกคนเชฟวันนี้เชฟ
อุ้ย
เชฟโปรดนะจ๊ะกับข้าวอาหารง่ายๆเดี๋ยวกินกับน้ำพริกจะอร่อยแซ่บไปหยอดไปก่อนเลย
อย่าไปเท่าไหร่
ใช่ก็เททั้งชามเลยก็ได้ลูก เอาเทเลยลูกเททั้งชามเลยง่ายกว่า
หืมเททั้งชามบ่นไม่ไหวนะ
อ่ะเทเลยลูกเดี๋ยวป้าช่วยคนให้ไม่แตกหรอกเทเลยเทเข้าไปครับ
ฮะ
โอเคครับโอ้โห
อุ้ย
สภาพนะคะนี่ลงไปเท่าไหร่สองสามใบเดี๋ยวไปเก็บโอเค
เดี๋ยว เฮ้ยเขาผัดเอง
อืม
อุ้ยอันนี้มันจะ
เริ่มเริ่มจะไหม้แล้วนะลูกรีบผัดเลยครับ เดี๋ยวเราแป๊บเดียวเดี๋ยวเราปิดไฟได้เลยเพราะว่าโหระพาจะสุกไวอยู่แล้ว มันไม่มีกลิ่นหอมอ่ะกดจับด้ามนี้ด้วยเลยลูกอ่าประคองด้ามด้ามของกระทะด้วยลูก โอเคครับมันจะได้มั่นคงลูก มั่นคงเนี่ยตรงนี้ลูกดันตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยขอบขอบโอเคเมนูของเราวันนี้นะคะมื้อเย็น
ปิดแก๊สหรือยั่ง
แซ บๆโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกอีกรอบนึงปิดเลยลูก
นี่ยังไง
ว้าวน่ากินมากเลย
เอา
เชฟตักเลยค่ะโอ้โดนมือป้าด้วย
อุ้ย อุ้ย
จับด้ามเลยลูกจับด้ามประคองรถไม่มีความร้อนแล้วแก๊สปิดละ
เออ อึ๊บ อืม
ไหวไหม <laughs> ตะหลิวหนักใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเออตะหลิวมันหนักนิดนึงครับ
มาเป็นเหล็ก
อืมใช่โอเคค่อยๆตักลูกเขี่ยเขี่ยมาตักให้หมดกระทะไปเลย วันนี้ต้องกินข้าวอร่อยแน่เลยฝีมือโปรดเนี่ย
อันนั้น
โปรดกับป้าช่วยกันทำนะครับวันนี้
อึ๊บ
นี่นะคะ ข้าวครัวตัวน้อยของป้าวันนี้ กุ๊กโปรด หรือเชฟโปรด